ครับพี่น้องเอ้ย ปราชญ์โบราณเพิ่นว่าไว้ว่า ทุกข์ยากให้เขินขาดแรงง่ายพริกอยู่เฮือนเหนือเกลืออยู่เฮือนใต้หัวสิงไข่อยู่น้ำเพิ่น ขอเขาได้เกลือสิจำกะบ่มี กราบสวัสดีครับพี่น้องผมผมพ่อโยบ้านคำบงสงย่างสีเมืองใหม่อุบลราชธานีครับพี่น้องผม พาพี่น้องเข้ามาสวนแต่ดึกๆเนาะครับผมมาเบิ่งบรรยากาศในแปลงเกษตรผสมผสานมะลิล่ามะลิร่อยมะไลออร์แกนิกแล้วก็มาเบิ่งมื้อนี้พ่อโยสิพามาเบิ่งอ่าหน่อไม้ฝรั่งแปลงอีกเครื่องหนึ่งที่พ่อโยทำการถอนผักต้นนี่ครับพี่น้องข้างหลังพ่อโยนี่มาชมกันเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่ก็คือบรรยากาศอีกแปลงนะครับที่พ่อโยทำการถอนผักต้นอ่ามื้อวานนี่นะครับผมอ่ามื้อก่อนเนาะวันอาทิตย์โอ้แม่นครับพี่น้องนี่ก็มาเบิ่งว่าอ่า การที่พ่อโยถอนผักต้นพรวนดินแล้วก็ให้ขี้งัวขี้ควายแก่เขานะครับเขาก็จะแท่งนอขึ้นมานะครับพี่น้องอย่างงามเลยครับให้เบิ่งภาพรวมก่อนนะครับในแปลงนี้ พ่อโยก็มีอยู่ยี่สิบสี่แปลง เนื้อที่หนึ่งไร่ โดยประมาณนะครับพี่น้องปลูกแซมกันกับมะลิลอยมะไลนะครับเฮ็ดแบบออร์แกนิกเฮ็ดแบบธรรมชาตินะครับพี่น้องนี่ยอดเขาจะสวยงามมากเลยครับพี่น้อง อากาศเที่ยวนี้พ่อโยว่าสูงเกือบถึงเอิกพ่อโยเลยครับต้นนี้แล้วก็ หลายๆต้นนะครับพี่น้องมันจะสูงฉลูดมากเลยพ่อโยก็ว่าอยู่นอเพิ่นก็ใหญ่ๆเนาะ บาดที่นี่พ่อโยจะ ตอกลักขึงเชือกล่ะครับเทื่อนี่พี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าถ้าเฮาบ่ตอกลักขึงเชือกแน่นอนแค่พ่อโยดึงสายยางหดเขานะครับก็จะเฮ็ดให้เขาล้มได้นะครับพี่น้องเบิ่งซ้ำอีนิ้วสี่นิ้วก้อยพ่อโยพุ่นเด้บ่แม่นธรรมดาเด้ครับพี่น้องนี่ครับเขาขึ้น ตุปุติปินะครับนี่ก็ขึ้นเลี้ยวๆแน่นะครับพี่น้อง พ่อโยก็ว่าสิตอกลักขึงเชือกก็จะตัดเอาไผ่อยู่พุ่นละ อยู่แปลงปลายหน้านะครับมาเฮ็ดเป็นหลักแล้วก็เอาเชือกมาขึงเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่มันก็เพิ่ม อ่า ต้นทุนเฮาอยู่แต่ก็เพื่อลองทดสอบเบิ่งเนาะครับพี่น้องเทื่อนี้พ่อโย บ่อยาก พ่อโยอยากเอาจริงเอาจังเพราะว่าพ่อโยปลูกมาสิบปีพ่อโยก็เฮ็ดเล่นๆหัวๆไปนะครับพอแต่ได้กินได้ขายบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเทื่อนี้พ่อโยอยากจะเอาจริงเอาจังมาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้อง นี่แปลงนี้ก็สวยงามนะครับพี่น้อง นี่ครับ เขาขึ้นมานี่พร้อมที่จะแตกยอดนะครับเอ้ยพร้อมที่จะออกใบนะครับพี่น้องแล้วก็จะสูงขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับพ่อโยก็ใส่วิธีการกบโค่นขึ้นไปก็จริงอยู่ครับแต่ว่าคงจะเอาบ่อยู่หรอกครับพี่น้อง นี่ระดับ สะดือพ่อโยแล้วต้นนี้ก็ได้นะครับแต่ละต้นนี่ก็สูงนะครับพ่อโยว่า จะต้อง ว่างเชือกขึงนะครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศโดยภาพรวมนะครับก็แป้งยาวไปถึงพุ่นแล้วครับพี่น้อง แล้วก็มีอยู่ยี่สิบสี่แปลงคือพ่อโยว่านั่นแหละ นี่ครับเขากำลังแตกดอกแตกใบนะครับให้เบิ่งช่วงเช้าๆเนาะครับพี่น้อง พ่อโยพาพี่น้องเข้ามา เบิ่งเป็นหยังหลายๆคนถามนะครับว่า สวนพ่อโยคือบ่มีหญ้าว่าซั่นนะครับเป็นปินเลียนนะครับพ่อโยว่ามีอยู่เด้ครับพี่น้องนี่นี่นี่ หญ้า พ่อโยก็ใส่วิธีการดึงถอนแบบนี้ละผู้มือในเมื่อว่าสวนของพ่อโยเฮ็ดมานี่สิบปีแล้วนะครับพี่น้อง การที่เฮ็ดมาสิบปีพ่อโยบ่ให้มันออกดอกออกใน มันก็ต้อง บ่มีหญ้าขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องปกติบ่แม่นว่าเป็นเรื่องที่จะไปขยันหมั่นเพียรอิหยังมากมายหรอกครับแล้วก็บ่ได้ใช้สารกำจัดวัชพืชอิหยังหรอกครับพี่น้อง บ่จำเป็นเราอาศัยความหมั่นความเพียรความพยายามของเรานะครับพี่น้องในการที่จะเฮ็ดนะครับฮักสิ่งที่เราเฮ็ดเฮ็ดสิ่งที่เราเอ่อ ชอบนะครับแล้วก็กินสิ่งที่เฮาเฮ็ดนั่นแหละคือปราชญ์ของในหลวงเพิ่นนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องอย่างงามเลยขี้งัวขี้ควายพ่อโยเลี้ยงพ่อโยก็เอามาใส่นะครับเบิ่งพี่น้องเอ้ย ซ้ำอีนิวสี่พ่อโยพุ่นน่ะ เอ บวกบวกได้ครับพี่น้องบ่แม่นธรรมดา อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะยาวเกินนะครับพ่อโยก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อโยแน่เด้อ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับพี่น้องผม